วันนี้มาพูดเรื่องพญานาคให้ฟังนะครับ พญานาคไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานนะ สัตว์เดรัจฉานนี่ก็คือพวกหมูหมากาไก่นะช้างม้าวัวควายนะเขาเรียกว่าสัตว์เดรัจฉาน เป็นภพภูมิที่อยู่ต่ำกว่ามนุษย์ แต่พญานาคจะเป็นภพภูมิที่สูงกว่ามนุษย์นั่นก็คือจตุมหาราชิกาภูมินั่นเอง นะครับ ก็พูดง่ายคืออยู่สวรรค์ชั้นที่หนึ่งนั่นคือภพภูมิของอ่า ของพญานาคนะนะ ก็มี คนเข้าใจนะครับ เข้าใจว่าพญานาคเป็นสัตว์เดรัจฉานอาจารย์ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึง มองว่าพญานาคเป็นสัตว์เดรัจฉานนะครับ ก็มีคนจะมาย้ำอาจารย์อีกแล้วว่า ไหนคนที่มองว่าพญานาคไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน มีหลักฐานอะไรไหมอะไรเงี้ย เออ ไปหาพระสูตรไปหาพระไตรปิฎกมามาให้ดูหน่อยสิอะไรเงี้ย อาจารย์ไม่ได้อยู่ในตำรานะ ของอาจารย์นี่คือปัจจตังล้วนๆนะครับ นี่คือประสบการณ์ล้วนๆเลย เหมือนที่พระพุทธองค์ท่านพูดนะครับว่า สิ่งที่ท่านตรัสรู้ได้นี่คือนี่คือประสบการณ์ล้วนๆ แม้แต่แต่พระองค์นะครับ พระพุทธเจ้าท่านยังบอกเลยว่า อย่าเพิ่งไปเชื่อคนที่เขามีปัญญามาพร่ำสอน แม้แต่ตัวของพระพุทธเจ้าเอง ถ้าท่านมาพร่ำสอนก็อย่าเพิ่งเชื่อ นะครับ อย่าเพิ่งรับรองว่ามันใช่ว่ามันถูกต้อง ท่านยังบอกเลยว่า ควรเชื่อที่สุดคือตัวเราเอง นั่นคือปัจจตัง นะ ถ้าใครที่ ปฏิบัติจนเห็นนั่นเห็นนี่รู้เห็นนั่นเห็นนี่นั่นเรียกว่าปัจจตัง นะครับถ้าเป็นปัจจตังแล้วนี่อาจารย์บอกได้เลยว่า นี่แหละครับ มันไม่ใช่ความเชื่อ มันคือความจริง มันเป็นสัจธรรมที่คนที่มองว่าความเชื่อ ที่มองว่าเป็นเป็นเรื่องของความเชื่อนะคือเขาเข้าไม่ถึง นะครับเข้าใจตามนี้เนาะ อ่ะโอเคนะครับ อาจารย์บอกได้เลยนะครับ ว่าองค์พญานาคไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานนะนาคครุฑต่างๆไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานเขาไม่มีกายหยาบเหมือนหมูหมากาไก่ สัตว์เดรัจฉานอะไรจะมานับถือศีลแปดได้เออมันมันผิดเพี้ยนไปนะเวลาพูดมาเนี่ยต้องนับถือศีลแปดเพื่อที่จะได้อัตภาพมาเกิดเป็นมนุษย์เร็วขึ้น ไปพูดกันเป็นแผ่นเสียงตกล่องไปพูดกันอยู่อย่างนั้นแหละนะครับไปอ่านในตำรามาก็พูดกันเป็นตุเป็นตะผิดผิดถูกถูกก็สอนสอนกันมั่วๆผิดผิดไปอย่างนั้นแหละ ใครจะมารออัตภาพอะไรอาจารย์นี่มีดวงจิตเป็นพญานาคนี่เขามาเกิดเลยเนี่ยเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยหลายภพชาติแล้วนี่ เป็นกี่ร้อยภพชาติแล้วไม่รู้นะครับเกิดมานานแล้วนะครับ <laughs> เกิดมาจนจะแก่แล้วนี่ <laughs> หลายภพชาติแล้วพี่น้องเหมือนกันสายยานพญานาคสายยานพญาครุฑสายยานองค์เทพนั้นองค์เทพนี้นะครับนั่นคือเป็นดวงจิตวิญญาณของเขาแต่อาจารย์ก็เป็นสายยานพญานาคดวงจิตอาจารย์เป็นพญานาคเมื่ออาจารย์เสียชีวิตลงไปเราก็ต้อง ไปสู่อัตภาพการเป็นพญานาคเหมือนเดิมถ้าทำชั่วก็ไปตกนรกทำดีก็ไปขึ้นสวรรค์สุดท้ายแล้วก็กลับมาโลกมนุษย์เหมือนเดิมจนกว่าจะนิพพานแค่นั้นแหละไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเลยทำไมต้องไปพูดให้มันสลับซับซ้อนทำไมต้องไปมองว่าเอ้ยพญานาคเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างนั้นอย่างนี้นะครับรู้นิดนิดหน่อยหน่อยก็มาพูดเป็นสุเป็นตะ นะ มันไม่ใช่ครับในสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เราพูดมันไม่ถูกต้องนะถ้าพูดไม่ถูกต้องอาจารย์ก็จะมาคัดค้านอย่างนี้แหละ